โอ้ย อ้าวผู้ใดบอกเปิดก็เริ่มเป็นบุญว่า
ครับ
ลองกล้องใหม่แคทเจล
ค่ะ ยายน้อยสอน <laughs> ตั้งค่ากล้อง
กลับมาจากวัดแล้วก็มาสอนวิชากันบัดนี้
สอนต่อ
มาสอนวิชากันที่ร้านข้าวไทยนะจ๊ะ ฝากแม่ขวัญด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญชื่อช่องชื่ออะไรคะ
ชื่อช่องชื่อแม่ขวัญในต่างแดนค่ะสไตล์ขวัญ
พิมพ์ภาษาไทยก็เจอเลยนะจ๊ะ
เนี่ย ค่ะแม่ขวัญในต่างแดนแม่ไหย่น้อยตั้งให้ เต็มเต็ม
ฝากน้องใหม่นั่นแหละค่ะเด็กใหม่ให้เบิ่งการใช้ชีวิตแต่ละคนบ่คือกันอยู่เมืองเดียวกันก็แตกต่างเบิ่งไปโลดพี่น้องในกำไรคนเฮา
อืม
บ่ต้องไปย่านเน็ตมันฟรีอยู่แล้วบ่ได้เฮาก็เสียเงินซื้อเน็ตอยู่แล้วเบิ่งไปโลดพี่น้องเนาะฝากไปอีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวสิเปิดตัวแม่ขวัญเป็นทางการกับแม่พินอีกสักมือหนึ่งนะคะ
จ้า ค่ะอันนี้
ใจเพิ่นแบบว่าอันรุ่นพี่ฝากรุ่นน้องเดี๋ยวสิมีคลิปแบบว่าให้รุ่นพี่ฝากรุ่นน้องหน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะจังไดก็ฮักแม่น้อยก็ฮักแม่พินแล้วก็แบ่งความฮักไปหาแม่ขวัญนำนะคะ
ค่ะ สวัสดีจ้า
รักนะจึบๆ